ผมชื่อนายอุดมลีวงศ์ครับ อยู่จังหวัดนครสวรรค์ครับแต่ก่อนนี้ผมประกอบอาชีพพนักงานอยู่บริษัทพลาสติกครับค่าแรงก็วันละ300กว่าบาท ครับมันก็ไม่พอกินพอใช้แล้วครับค่าข้าวเราอะไรน้ำมันก็หมดแล้วครับ กว่าเงินจะออกก็อีกหลายเดือน แล้วหลังจากนั้นก็ทำกล้วยฉาบเพื่อจะเพิ่มรายได้จากผมเป็นพนักงานด้วยและแฟนผมก็มาทำกล้วยฉาบส่งตามร้านค้าย่อยร้านค้าตามบ้านเราก่อนนะครับแล้วก็ขยับขยายเริ่มไป ส่งตามร้านของฝากมั่งอะไรมั่งนะครับครับแล้วก็มาก็เริ่มมาขยับขยายหาทำปลูกเองเพราะว่าซื้อเขาต้นทุนมันเริ่มมีสูง ถ้าเราของเรามีเองเราก็ไม่ต้องมา ออกต้นทุนตรงเรื่องกล้วยเราก็ลงทุนแค่ค่าน้ำมันน้ำตาลอะไรเงี้ยครับแก๊สอะไรเงี้ย ประหยัดต้นทุนกล้วยลงไปอีก พอเริ่มเจาะตลาดได้ผมก็เลยเริ่มขยับขยายเข้าตลาดไทย แล้วทุกวันนี้ผมก็เลย ดิ่งเข้าตลาดไทยอย่างเดียวแล้วก็ให้แฟนผมหยุดขายตรงนี้ เลิกทำกล้วยฉาบ แล้วผมก็ ไปส่ง ไปขายเองตอนนั้นก็ปลูก2 ไร่2 ไร่กว่าครับคือเราตอนแรกถ้าเราปลูกธรรมดาพื้นที่ดินธรรมดา มันก็จะได้แค่กล้วยอย่างเดียว เราขุดทำเป็นร่องเหมืองอย่างเงี้ยครับข้างล่างเราก็เลี้ยงปลาได้ เลี้ยงปลาปลูกผักบุ้งแล้วข้างบนเนี่ยเราก็จะปลูกผักปลูกตะไคร้ปลูกพริกปลูกอะไรของที่เราเก็บไปกินได้หรือจะกินเราก็ขาย ข้างล่างปลาเราก็เลี้ยง เราเวลาเรากินเราก็เอาปลาขึ้นมากินได้เองอีกข้างบนเราก็ปลูกกล้วยจนกว่ากล้วยมันจะโตมันใช้ระยะเวลาตั้งแต่เริ่มลงหน่อนะครับตั้งแต่เริ่มขุดหลุมปลูกลงหน่อใช้เวลา8 เดือนกว่าถึงจะเริ่มออกปี พอหลังจากออกปีแล้วมันก็จะอยู่ประมาณ3 เดือน มันถึงจะเริ่มตัดกล้วยได้ ครับมันใช้เวลาปีไว้ง่ายปีกว่ามันถึงจะได้เริ่มเครือกล้วยถึงจะได้เริ่มขาย และณตอนนี้กล้วยเครือนึงนะฮะเอาดีดแค่เครือละ9 หวี8 หวีพอ ครับคิดเป็นจำนวนหวีเลยครับถ้าเราอย่างเราขายเองหรือว่าถ้าเราขายตามบ้านถ้าขายตามบ้านก็จะได้ถูกหน่อย แต่ถ้าเราไปขายเองมันก็จะได้ราคาแพงหน่อยเครือนึงอย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่า100ครับ ต่อหนึ่งเครือ รายได้ต่อเดือนเอาเฉลี่ยถ้าเริ่มกล้วยปลูกใหม่ มันก็จะได้เดือนหนึ่งก็อยู่ประมาณ 5-6 พัน แต่ในที่แค่2 ไร่นะครับ แต่ถ้ามันเริ่มขึ้นต่อที่2ปีที่2แล้วมันก็จะได้ถึง 8,000 ถึง 9,000 มันจะออกมาเรื่อยๆจะใช้ระยะเวลาประมาณ5 ปีถึง6 ปีมันถึงจะเริ่มทรุดลงแล้วเราก็เริ่มปลูกใหม่ แต่ในระหว่างนั้นที่เราปลูกกล้วยเราก็จะได้ผลผลิตจากอื่นอีกเนี่ยครับตะไคร้เราก็ได้ พริกเราก็ได้เราไม่ให้ได้แค่กล้วยครับปลาเราก็ได้เหลือจะกินเราก็ขายได้ ร่างกายเราไม่พักผ่อนไม่เพียงพอครับมันง่วง แบบช่วงแค่เหลือแค่ไม่กี่โลเงี้ยเราก็พยายามฝืนหน่อย อีกแวบเดียวเราก็ถึงบ้านแล้วหน่อยนึงหน่อยนึงนะครับช่วงแค่อีกนิดเดียวนี่แหละครับพริบตาเดียวครับตกถนน พลิกคว่ำตกถนนครับเกิดอุบัติเหตุทุกวันนั้น ตั้งแต่นั้นมาแฟนผมก็ เดินไม่ได้ครับกระดูกหลังหัก ตอนนั้นก็เสียใจครับว่า ผมเป็นคนผิดนะครับทำให้แฟนเป็นแบบนี้ครับ แฟนผมก็คิดจะฆ่าตัวตายตลอด แต่ทุกวันนี้แฟนผมเขาเป็นเบาหวานความดัน แล้วก็ไขมันแล้วก็พิการไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวผมเอง หรือว่าแฟนก็แล้วแต่ เราจะอยู่เคียงข้างกันไปตลอดไปจนทุกวัน จนตราบลมหายใจจะจากกันไปครับ เราพร้อมที่จะเดิน ไปได้เสมอครับ สู้ไปได้ตลอดไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน แม้กระทั่งแฟนผมเขาเดินไม่ได้เนี่ยครับ เขายังเป็นกำลังใจผมได้เลย ให้ผมสู้ ผมเดินทางไปซื้อกล้วยพี่เป็นไงไหวไหมง่วงไหม ง่วงนะ ง่วงพี่จอดนอนนะ พี่อย่ารีบ กลับบ้านมาละพี่จอดนอนนะพักผ่อนนะ ลูกสาวก็โทรไปพ่อง่วงพ่อนอนนะ พ่ออย่ารีบนะ วันเกิดเขาผมจะรีบมาก็ มาไม่ทัน ก็ตอนแรกก็ไปหายืมเขาตามบ้านบ้างอะไรบ้างครับมันก็ไม่เขาไม่ค่อยได้ให้ก็ไม่พอ เพราะมันต้องใช้ทุนสูงครับ แล้วก็เลย ติดต่อพรรคพวกมั่งคุยรู้จักคนนู้นมั่งรู้จักคนนี้มั่งฮะ แล้วเขาก็แนะนำไปมึงลองไปถามเขาด้วยศรีสวัสดิ์อะไรเงี้ยก็เลยลองเข้าไปถามเขาดู ตอนแรกก็ไปที่ออมสินมั่งอะไรมั่งเขาก็เช็คเครดิต เพราะว่าผมติดแบล็คลิสต์ก็ทำอะไรไม่ได้ ไปกู้ธนาคารก็คือทำไม่ได้ครับก็เลยเพิ่งลองไปศรีสวัสดิ์ดูสิเขาไม่ได้เช็คแบล็คลิสต์หรอก แค่มีชงดีก็ลองเข้าไปคุยเขาดูเขาก็เลยบอกได้พี่ โฉนดที่ดินครับ เอาไปจัดไว้ที่ 80,000 เราก็ต้นทุนแค่นี้เราก็คงจะพอ ก็ได้เงินจากตรงนั้นมาซื้อแพมเพิร์สเมียผมเดือนหนึ่งแทบไม่พอ เมียผมใส่แพมเพิร์สนะครับแพมเพิร์สผู้ใหญ่ครับน่าจะรู้อยู่แล้วราคาแพง อาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยผมต่ำใช้ไม่ต่ำกว่าพันบางทีเป็นพัน พนักงานศรีสวัสดิ์ ผมชมว่าดีครับ เป็นจุดนี้ครับที่นครสวรรค์เนี่ยดีบริการดีมากและส่วนเรื่องเวลาเข้าไปก็ แม่บ้านตั้งแต่แม่บ้านเขาก็ดูแลดีพนักงานก็ดูแลดีทุกคนขอขอบคุณศรีสวัสดิ์ครับที่ ได้ช่วยเหลือผมทางด้านนี้ครับ ผมขอโทษ ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ แต่ก็จะทำให้ดีที่สุด กับครอบครัวเรา จะสู้ไปด้วยกันครับ ถึงจะเหนื่อยแค่ไหนก็ ทนได้ครับเพราะว่า ผมรัก แฟนผมครับ
เหนื่อยแค่ไหน หัวใจไม่เคยท้อ แพ้ก็ไปต่อให้ถึงฝั่งฝัน